ชุดย้าย isuzu All New Hi-Lander อีกหนึ่งคันนะครับ ก็มีนะครับ แก้กระด้างด้วยโช้คนะครับ แป้นตัวเตี้ยนะครับ สตัดแล้วก็ ชุดย้ายแล้วก็แก้ระแบะนะครับ รอชมทรงนะครับ หน้า1หลัง3คันนี้ เหมือนเช่นเคยนะครับเฮาเลมโบ แล้วก็งานยามเช้า อันนี้แก้เลาะเปลี่ยนใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ แล้วก็โน่น ยังมีรออยู่นะครับเช้านี้ รอชมได้นะครับผมจัดไป ครับตั้งเพลาตั้งอะไรได้ก็เชื่อมเลยนะครับ ยังไม่ได้พ่นสีนะครับ ก็ เด็กๆครับแค่นี้เองประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพ่นสี แล้วก็มาดูทรงกัน นะครับ รีวิวงานเสร็จแล้วนะครับ ก็ ย้ายแหนบหน้า1หลัง3ดูงานก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็ ให้ดูทั้งก่อนเชื่อมหลังเชื่อมนะครับ แล้วก็โช้คนะครับเพลานะครับ เรียบร้อยดีนะครับ โอเคนะครับแหนบไล่ นะครับ แล้วเดี๋ยวผมรีวิวทรง ข้างนอกให้ดูอีกทีหนึ่งพาลูกค้าไปลองแล้วนะครับ นิ่มหนึบนะครับ ก็เลยเอามาตั้งศูนย์เสร็จเดี๋ยวไปลอง จัดให้อีกหนึ่งคันนะครับ จบไปแล้วนะครับ isuzu Hi-Lander ย้ายแหนบ จัดทรงย้ายแหนบหน้า1หลัง3นะครับ พร้อมแก้ล้อแบะนะครับ แก้กระด้างให้จบครบเลยนะครับ เอานี่งานใครงานใครดูนะครับนี่ มีสัญลักษณ์เสมอ รีวิวให้ดูทั้งก่อนทำและหลังทำนะครับผม จัดไปนะครับ ทรงก็ประมาณนี้นะครับ ใครอยากได้ทักมานะครับ พร้อมความนุ่มนวลนะครับ ไม่มีกระด้างไม่มีกระโดกกระเดกแน่นอนนะครับนี่โช้คนะครับ รับประกัน1 ปีงานรับประกันนะครับ มีปัญหาเข้ามานะครับโช้คแตกรั่วซึมเคลมฟรีรับประกัน1 ปีนะครับ จัดให้ช่วงล่างเพลายันเพลางัดรีวิวให้เสร็จนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ งานผมนะครับ จบคือจบไม่จบคือไม่จบนะครับ ไม่พูดเยอะนะครับ ดูกันเอานะครับ
Memories follow me left and right. I can feel you over here, I can feel you over here. You take up every corner of my mind. What you gonna do now? Ever since the day you went away, I don't know how to erase your body from my brain. Maybe I should just focus on me instead. All I think about are the nights.